สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาทำความดีกันนะครับ ก็จะไปซื้อของที่เซเว่นนะครับ แล้วก็ไปแจกอาหารสำหรับคนไร้บ้านแล้วก็ถ้ามีหมาจรจัดก็อาจจะแจกให้นะครับ งบมีแค่ห้าสิบบาทเองอะมีแค่มีงบแค่นี้แหละ ก็ต้องทำให้ได้นะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูวิวก่อน สวยมากเขาหลวงเยี่ยม ดูดิ ทุกคนดูวิวสิครับ โอ้โห มันช่างโรแมนติกจริงๆ ดูดิครับ นี่ เขาหลวงครับนู่นสุดยอดเลยนะครับผม หนาวมากครับตอนนี้ ไปเดี๋ยวไปซื้อของเซเว่นก่อนครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมไปซื้อของเซเว่นมาแล้วนะ เป็นพวกขนมปังนะครับ ทุกคน เออ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เหมือนจะไม่ทันเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาให้อาหารหมากันเลยดีกว่า มืดหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับทุกคน โอเค โอเค ทุกคนผมจะตั้งกล้องถ่ายไว้นะ มา หมามากินเร็ว เร็ว เร็ว กินอาหาร มากินมา มากินมาเร็ว หมาไม่ยอมกินเลยอ่ะ มาเร็ว เร็วเร็วเร็วโอ้โห หมาไม่ยอมกินเลย กินเร็วมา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 ทุกคนผมขอแกะอาหารหมาก่อนนะ หมากินได้กินได้เลย เออ มีหมาคาบไปแล้วทุกคนตัวหนึ่งเห็นไหมตัวขาวๆนั่นน่ะ อันนี้เหลืออยู่ ผมซื้อมาหลายชิ้นอยู่นะ มา เดี๋ยวผมเดินเอาไปให้เลยนะครับทุกคนเออตอนนี้หมามันยังกลัวผมอยู่นะ มามาเร็ว เร็ว มันกินแล้วทุกคนมันกินแล้วเว้ย มามามา มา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 นี่ เร็วเร็วหมาไม่ยอมมากินแฮะ แต่หมาบางตัวก็แดกไปแล้วเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมเดินไปให้ดีกว่า ทุกคนเดี๋ยวหมามันก็คงกินนะ ผมซื้อมาหลายชิ้นอยู่ เนี่ยครับเป็นขนมปัง โอ้แสงไม่มีเลย เนี่ย ขนมปังนะ โอ้มืดมากเลยอ่ะไปนะทุกคน นี่ครับหมา ผมจะโยนไปชิ้นสุดท้ายนะทุกคนนี่นี่ขนมปังนี่ มารับ โอเคเดี๋ยวมันก็คงกินกันแหละครับผม ผมโยนให้หลายชิ้นตรงนู้นตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านโอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาช่วยสังคมใหม่ บ๊ายบายนะครับงบมีแค่นี้บ๊ายบายก็สรุปคลิปวันนี้นะครับทุกคนก็ไปให้อาหารหมานะครับด้วยงบห้าสิบบาทนะครับ ให้ ให้ไปทั้งหมดหกตัวนะครับเดี๋ยวมันก็คงกินกันนะครับ อืม เป็นขนมปังนะครับชิ้นละเก้าบาทครับผม โอเคก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับผม